ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงปู่หลวงตาพระคุณเจ้าด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับผมเป็นไม้ตระกูลยักษ์นะ ถ้าเราเอาไปเข้าลวดนะ จะ แจ๋วเลยนะ จะสวยเลย ก็ดอกจะประมาณนี้แหละนะเป็นดอกชั้นเดียวธรรมดาแบบนี้แหละแต่ว่าให้ความสวยนะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์ดีๆนะดอกจะดกจะเต็มต้นที่สวยเลยมีหนอนมาด้วย ใช่ไหม ดอกก็จะสวยอันนี้มันแห้งแล้ง ผมปลูกดิน แห้งๆก็ไม่ได้รดน้ำเอาเดี๋ยวต้องรดน้ำแล้วครับผมถ้าเอาไปปลูกกระถางดีๆนะแล้วก็ ใช้ดินดีๆปลูกนะไม่เหมือนผมนะ แล้วก็เอาไปเข้าลวดไปทำกิ่งผมว่าเป็นไม้ใหญ่ที่สวยในอนาคตได้แน่นอน ไอ้ต้นใหญ่นะ ใหญ่ประมาณนี้นะ ต้นนี้500รวมส่งนะครับผม ราคาอยู่ที่500 บาทรวมค่าส่งไม่มีค่าส่งนะ500แหละ500เบ็ดเสร็จก็จบเลยรับไม้ต้นนี้ไปเลี้ยงเลย วันนี้ลมแรงมากนะ ลมแรงมากกำลังจะตักน้ำรด ต้นไม้บ้าง ไม่รู้จะได้กี่ต้นเพราะว่าค่ำแล้ว โอเคนะครับผมขอบคุณด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ